เจ้ากับสวัสดีเจ้าวันนี้เพจกินแอลกับนิวปิกมาปากันแหมแล้ว วันนี้น้องได้เวลาแยกกี่แล้วเนอะเพราะว่าหายไปสองวันแต่ไม่ได้หายไปไหนนะเจ้า เมาปลาอันไปทำคลิปแอลละปูน วันนี้น้องกับจานมาแกงผักขี้หูดใส่กระดูกหมูเจ้าเนี่ยแต่เจ้าไปแอลแกดมาได้ผักขี้หูดมาสามมัดเจ้ามาตอนนี้น้องก็ตั้งน้ำน้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วนะเจ้า เพราะว่าตั้งไว้สักกำตะกี้ละเดี๋ยวตอนนี้น้องจะเอาอันกระดูกหมูลงไปใส่ให้มันเปื่อยๆก่อนเนาะต้มไว้มันเมินมันจะได้หวานๆเจ้าเทลงไปเลยเดี๋ยวตั้งไว้ให้มันเปื่อยๆเดือดๆเนาะมาเจ้านี่เนอะหน้าตาของผักขี้หูดนะเจ้ามันจะเป็นประมาณนี้เนอะวันนี้ได้มาสามมัดเจ้ามาเดี๋ยวน้องจะอันเด็ดก่อนเพราะว่าตะกี้น้องเอาไปล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเดี๋ยวน้องเด็ดไซส์ก่อนอันไหนแก่เราก็มาเอาแต่เนาะแต่ขอเด็ดไว้ก่อนอือหือมีใจขยะผักขี้หูดไปแอวแกะมาแปะจับพอดีเอาลวกอันกินกันนะพี่ก็ลำเจ้าแต่วันนี้ว่าน้องได้เมนูแกงละขยะแกงโอ้จะไปเฮืออันฝนตกตอนแกงกันเด้อเนอะเจ้าดูเครื่องแกงกันก่อนเนอะของน้องก็จะมีพริกหอมแดงกะปิแล้วก็หอมขาวนะเจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาระหว่างเฮารออันกระดูกหมูเฮาเดือดนะเจ้าให้ตำพริกก่อนเลยนี่พริกแห้งน้องใจเป็นพริกแห้งนะเจ้าวันนี้มาโอ้ฝนลงแม่สวยๆว่าเจ้าพี่น้องจะตามก่อนเนี่ยเดี๋ยวฟังตกแล้วเนอะฝนเอาให้มันแล้วเห็นเนาะหม้อเนี่ยเนาะเจ้าแล้วก็น้องก็จะใส่หอมขาวลงไปเพิ่มต้องทำเวลาแล้วเจ้าแข่งกับเวลาตอนนี้หิ่งต่ำขนาดนี้เออฝนสวยๆมาหน่อยพี่น้องโอ้ต่ำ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 หมวกโบ๊ะแบะไปดิแก้วเนี่ยแต่มันก็บ่ได้เนาะในเตามันเลือกๆแค่หน่อยเร่งสปีดก่อนก็เติงหากันก็เจ้าว่าได้หาน้องนิวแยกกินสองวันตั้งได้ฝนตกก็เอิ้นมาบอกกันเนอะสองวันนี้เริ่มฮ้อนเนาะแต่วันนี้ถ้าจะได้แยกกับอันบรรยากาศฝนสุยนี่ถ้าจะม่วนไปเห็นแบบเจ้าอ่าเลือกละมาน้องก็จะใส่กะปิแกงของเฮานะเจ้า วันห้านั้นไปทำคลิปละปูนเจ้าปลาละอ่อนไปเนาะม่วนก่อม่วนอิดก่ออิดฮ้อนก่อฮ้อนวุ่นวายกันดีขนาด ยังยายก็ฝากพออันคลิปแอลละปูนของน้องไตเนอร์อันนั้นเป็นคลิปแรกนะที่น้องแปลไปแอลเจ้า ถ้าอย่างใดผิดพลาดอย่างใดก็ขอสุมาอภัยไว้ณที่นี้ตัวนะเจ้า มาต่อไปด้วยหอมบัวหรือว่าหอมแดงของเฮา อัน ไปอันว่าจะไปไปอันกู้จ้างกู้ม้าเจ้าแต่ก็ว่าบ่ตามเนาะเวลามันกระชั้นชิดเกินไป เดี๋ยวรอถ้าได้มีโอกาสไปอัน แหมสักว่างก็เจ้าได้จะปาไปแอว แต่ว่าอันก็เริ่มโซะพอแล้วแต่ช่วงนี้มันก็ยังไปไหนนักบ่ได้เจ้าอันตรายเนาะ ก็เอาอัน ตามที่เราไปกันได้ก่อน แล้วก็มีแต่ว่าเจ้าแต่ว่าน้องอัน คลิปกินเจน้องไปอัน ซื้อเปิ้นมากินเป็นอาหารเจใกล้ๆบ้านนะเจ้าเปิ้นอัน เป็น มูลนิธิเนาะที่ว่าเปิ้นเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆน่ะ อัน พริกน้องก็เริ่มเลือกแล้วเนอะ จะโพะจะเพะแล้ววันเนี้ย โอ้ฝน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  จะไปมากลั่นแกล้งกันเต้นเนอะเนาะพี่น้องเนาะ ทำเวลาขนาดเจ้าเนี่ย <laughs> อ่า นี่สีได้ตีแล้ว เจ้าตอนนี้น้ำน้องก็เดือดขนาดแล้วเนอะ เดี๋ยวน้องจะเอาพริกแกงที่เราตำตะกี้ลงไปแล้วนะเจ้า เจ้าตอนนี้พริกแกงน้องก็ได้แล้วเนอะเดี๋ยวน้องจะเอาใส่ลงไปแล้วเนอะ เนี่ย น้ำเดือดบดบดพอดี เจ้าใส่ไป เดี๋ยวเราก็มาปรุงรสเจ้าว่าขาดเค็มบ่าอย่างไรเดี๋ยวเราก็ว่ากันใหม่เนาะ ตอนนี้เอาพริกลงไปก่อน เดี๋ยวรอให้มันเดือดแหมสักกำก็เอาผักขี้หูดลงไปเจ้า แต่ว่านี่ห้ามลืมเลยนะเจ้าน้ำล้างโคกของเฮา เปิ้นถึงว่าอัน ลำบ่ลำอยู่ที่น้ำล้างโคกนี่เนอะ นี่น้องตักใส่ไปก่อน เจ้าดูความเข้มข้นของน้ำดูความเดือดของน้ำตอนนี้ก็โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเห็นแล้วเจ้า มาเดี๋ยวน้องจะใส่ผักขี้หูดของเราลงไปแล้วเนอะ ตอนนี้น้องก็ใส่ลงไปแล้วเนอะเดี๋ยวรอให้ผักขี้หูดเฮาเปื่อยสักกำเจ้าเดี๋ยวเฮาจะมาปรุงรสกันแล้วเนอะตอนนี้ฝนก็เริ่มอ่อยมาน้อยๆหมอกบรรยากาศเย็นๆเจ้าพี่น้อง น้องปรุงรสเนอะใส่อูมามิผงมหัศจรรย์ของเรา และใส่แฮเข้าไปตัวเจ้าเพิ่มความนัวสำหรับคนมักแฮเนอะใครมามักก็บ่ต้องใส่นะเจ้าหั่นก็พ่อแม่พี่น้องนะฝนตกนะโอ้โหยังเปิดไปตั้งแคมป์ได้วะเนี่ยอืมเดี๋ยวรอมันเปื่อยอย่างสักกำก็ปดกินได้แล้วเจ้า ตอนนี้เดี๋ยวรอมันเปื่อยๆอย่างสักหน่อยเนอะเจ้า นี่ผักก็เปื่อยหมูก็เปื่อยแล้วเจ้าจับตึงนั้นตึงเนื้อละมาตักโปใส่ถ้วยเลยเดี๋ยวเปิ้นจะเซลหมออันนี้อันแกงผักขี้หูดใส่กระดูกหมูก็ว่าแกงกระดูกหมูใส่ผักขี้หูดเจ้า <laughs> เซลเซลกันม่วนๆนะเจ้าแต่ว่าไม่แก่เปิ้นก็คือกระดูกหมูนักแตะนักว่าขนาดเปิ้นให้กลัวน้องบ่อิ่มแก่หาน้องตัวน้อยอืมสีน้ำเนี่ยข้นดีขนาดเจ้าโบะโบะโบะอ้าวเดี๋ยวน้องจานนี่เนอะใส่ต้นหอมผักชีไว้แน่เจ้าเหมาะจะได้หอมๆตัวอ้าวไปเดี๋ยวเรามาปดแล้วมากินกันดีกว่าจ้าน้ำฮ้อนๆเจ้าอืมยกนิ้วฝีมือตัวเก่าค่ะแต่มาเจ้าเข้ากับใหญ่ๆมาอืมแกงผักขี้หูดของเราอืมเดี๋ยวขออันแง่นกระดูกหมูสักอันนะเจ้ามันล้นถ้วย <laughs> อันนี้ก็เอาถ้วยน้อยไปหน่อยได้อืมเปื่อยดีขนาดเจ้านะถ้าเป็นนั้นกินแบบญี่ปุ่นเนาะพวกก็จะว่าละลายในปากเนาะอันนี้น้องก่อนเอาอันอย่างก็ต้นหอมผักชีแม่กับแค่หน่อยเจ้าถ้ามันมีอย่างกับมันก็แบบเปิงเนาะแล้วก็จะมีหอมแดงหรือว่าหอมบัวเจ้า ผักขี้หูดนี่มันต้องใช้มือเนาะใช้จ้อนแบบลำได้เนาะน้องว่า กินคนเดียวเจ้าเป็นหยัง อืม ลงคอดีขนาดเจ้า เมื่อกี้ตอนที่น้องแปลงว่าแต่อันฝนตกฝนอ่อยมาหน่อย นึกว่าจะได้ย้ายที่แล้ว อันพอดีหยุดพอดีเนี่ย แดดแม่เหมาะ ตั้งอัน ตั้งได้ฝนตกพ่องเจ้า เอิ้นมาบอกกันพ่องเนอ จับ จับแตะจับว่า อืม มาเจ้ามากินข้าวมากินข้าวตัวกัน จะว่าแรงกว่าแรงแบบแต่เนาะโมก ก็น้องว่าใหญ่อะใกล้ๆค่ำใกล้ๆค่ำใกล้ๆแรงเนาะ เดี๋ยวจะว่าเข้าแรงกับบัดใจมันหมอกกึ่งๆกลางๆเจ้าเนี่ย วันนี้อยากกินข้าวก็เลยแปลงเวยหน่อย แล้วคนพวกก็จะ แกงใส่ปลาแห้งใส่ชิ้นแห้งเนาะแต่ว่าน้องอันวันนี้น้องเลือกเป็นกระดูกหมูเจ้า อืม พวกกระดูกเนี่ย อันแตะอันว่า อืม เหมาะ อัน บางคนเพิ่นก็อันอันอย่างก็กินโซดเจ้าถ้ากินโซดนี่ต้องกินกับไอ้น้ำพริกน้ำผักเนาะ มันจะออกรสขมหน่อยๆแต่ถ้ามาแกงอีบะขมแล้วเจ้าลำหวาน กับอันลวกกับน้ำพริกก็เหมาะเนาะ อืม หมดถ้วยแล้วนะเจ้าเนี่ย แล้วก็กระดูก โอ้ ลำลำลำน้องมัก ผักหมดก่อน ผักหมดก่อนจีนเจ้า จีนเหลือมสองอัน เดี๋ยวกินให้มันเสี่ยงค่ะเนาะ เสียดายมัน อืม โอ้ วันนี้หมดถ้วยเต้นเลยพี่น้อง ของมักของมัก เนี่ยเจ้า ใจว่าอันว่าอีนะนะพอนะ เหลือก็อันแหนมมาได้เนอะ อืม หมออีลำเหลือ แล้วพ่อจะว่าอวดฝีมือตัวเก่ามั้ง แต่มันแล้วแต่คนมากอะเนาะ รสชาติไผ่รสชาติมันจับไข่จับมันเนาะ อืม จนหยดสุดท้าย อืม สุดสุด อ่า สบายพุงแล้ว เจ้า สำหรับคลิปแกงผักหูดน้องนิววันนี้ก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างเกลี้ยงดึงเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องนิวตัวเจ้า แล้วก็ กัน เดี๋ยวเรามาดูว่าวันพุธน้องจะเนี่ยอะหยังใครรู้จักปลาจอมของเจ้าเคยกินก่อน น้องได้มาห้านะเดี๋ยวน้องจะมาแปลงเจียวปลาจอมเมื่อพอน้องก็เหมาะ มักเนอะปลาจอมนี่นะ เดี๋ยววันนี้น้องจะขอตัวไปก่อนนะเจ้าเดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไป วันนี้กราบสวัสดีงามๆเจ้า